ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผม มาพบกับผมลุงหนวด ฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ สภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นยังไงบ้าง เรามาติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยครับผม สำหรับอากาศโดยทั่วไปที่ดูจากโมเดลฝน แล้วพบว่าอากาศของประเทศไทย ก็คล้ายคลึงกับเมื่อวานนี้ครับ รูปแบบฝน รูปแบบเมฆฝนที่มีการก่อตัวขึ้นมาก็จะเริ่มประมาณตั้งแต่ประมาณ 10 โมงครับผม โดยเข้ามาทางสปป.ลาว ไล่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ และจะปกคลุมหนาแน่นมากในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของวันนี้ครับผมสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ประจำวันนี้ คืออยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ นครพนม มุกดาหารนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกก็ยังอยู่ที่เดิมครับผม จันทบุรีและจังหวัดตราด ซึ่งดูจากข่าวแล้วพบว่าจันทบุรีและตราดมีน้ำท่วมค่อนข้างหนักด้วยนะครับ บางพื้นที่ค่อนข้างหนักด้วย ขอให้พ่อแม่พี่น้องแถวจังหวัดทางภาคตะวันออกเพิ่มความระมัดระวัง อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ครับผมสำหรับบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ประจำวันนี้คือตั้งแต่ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผม ไล่มาทางภาคเหนือนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดตากครับผม ส่วนทางภาคอีสานวันนี้ จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก อยู่ที่จังหวัดหนองคาย สกลนคร อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ นะครับผม ส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และจังหวัดระยองครับผม ส่วนทางภาคใต้ วันนี้ไม่มีพื้นที่ฝนตกหนักนะครับ โดยภาพโดยรวมประเทศไทยวันนี้ ค่อนข้างมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางครับผม กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคครับ โดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยในช่วงนี้ ก็มีร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แต่ก็เคลื่อนตัวขึ้นมาทาง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และฝั่งตะวันตกของประเทศไทยครับผม แต่โดยทั่วไปแล้วประเทศไทยในช่วงนี้ก็ยังได้รับ หย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นะครับ ที่พาดผ่านลงมาตลอดทั้งอิทธิพลของ Depression ที่จะนำความชื้นและฝนเข้ามาสู่ทางสปป.ลาว ประเทศไทย สำหรับประเทศไทยในช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกาได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝน อยู่ทางจังหวัดบึงกาฬ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ตราด ระนอง ชุมพร พังงา ภูเก็ตครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะพัฒนาหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในบริเวณที่จังหวัดที่มีการ ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนและจังหวัดใกล้เคียง โดยเฉพาะในเวลา 12 นาฬิกาครับผม 12 ถึง 15 นาฬิกาวันนี้ครับ มาดูการวิเคราะห์โมเดลฝนของ windy.com มีการตรวจพบว่าประเทศไทยในช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้า จนถึง เวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ยังปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝน และ มีกลุ่มเมฆฝนที่หนาแน่นอยู่ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกครับผม ตลอดทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางสปป.ลาวนะครับ ได้ ก็มีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง บ่าย 3 โมงวันนี้ครับผม สำหรับในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกา ของวันนี้พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนที่หนาแน่นอยู่ทางภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนตกหนัก ถึงหนักมากอยู่เช่นอยู่ทางจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ระยอง ชลบุรี ตราด สระแก้ว ตลอดทั้งกรุงเทพมหานครครับผม ส่วนทางภาคเหนือที่มีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นอยู่ที่จังหวัดตากครับ และจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาวันนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มเมฆฝนก็จะพัฒนาและก็หนาแน่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม โดยดูจากกลุ่มเมฆฝน โมเดลฝนของ windy.com ในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาวันนี้พบว่าทางภาคตะวันออกก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมครับ ภาคเหนือ ภาคอีสานทั้งภาคเลยครับผม ตลอดทั้งสปป.ลาว ก็ทั้ง ทั่วประเทศเลยครับสปป.ลาว ทางภาคกลางก็มีหนาแน่นอยู่ทางกรุงเทพมหานครไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สระบุรี เพชรบูรณ์ พิษณุโลก น่านแพร่ อุตรดิตถ์ เชียงราย พะเยาครับผม ตลอดทั้งทางภาคเหนือตอนบน เช่นจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังมีเมฆปกคลุม เมฆฝนปกคลุมหนาแน่นอยู่ครับในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของวันนี้ ซึ่งดูจากโมเดลนี้จะทำให้เกิดเมฆ เกิดฝนตกหนักและฝนฟ้าคะนองในบางจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะทางภาค กลางอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว และก็ทางภาคอีสานโดยเฉพาะทางอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด ยโสธร ขอนแก่น นครพนม อำนาจเจริญ มุกดาหาร สกลนคร บึงกาฬ หนองคาย จังหวัดเลย ตลอดทั้งจังหวัดอุดรธานีด้วยครับผม และกลุ่มเมฆฝนเหล่านี้ก็จะพัฒนาก่อตัว แล้วก็สะสมกันหนาแน่นมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะเคลื่อนตัวไปทางสปป.ลาวครับผม โดยเฉพาะทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้ คาดว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นและอาจจะมีฝนตกหนักนะครับ ส่วนทางภาคกลาง กลุ่มเมฆฝนหนาแน่นที่เป็นจุดสีแดงอาจจะอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับผม ปทุมธานี ปราจีนบุรี ส่วนทางภาคตะวันออกจริงๆก็เริ่มเบาบางลงบ้างแล้วครับ ในช่วงเวลา 18 นาฬิกา ส่วนทางภาคอีสานนั้น โดยเฉพาะอีสานตอนบน พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นจนมีลักษณะสีแดง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับ ในบริเวณจังหวัด ไล่มาตั้งแต่จังหวัด เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ตลอดทั้งจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานีครับผมในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ และกลุ่มเมฆฝนเหล่านี้ ก็คล้ายคลึงกับเมื่อวานครับผมก็จะก่อตัวหนาแน่น และเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนระหว่างไทยกับประเทศลาวครับ ส่วนทางสปป.ลาวก็มีที่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกากลุ่มหนาแน่นอยู่ที่ นครหลวงเวียงจันทร์บริคำไซ แขวงคำม่วน แขวงสวรรณเขต ตลอดทั้ง ลาวใต้ด้วยครับผม จำปาสัก ก็อาจจะมีฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ในโซนดังกล่าว โปรดใช้ความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกากลุ่มเมฆฝน ที่ปกคลุมประเทศไทยก็เริ่มเบาบางลงมากครับผมแต่ก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่หนาแน่นอยู่ทาง จังหวัดแนวชายแดนของ ประเทศไทยระหว่าง ประเทศกับประเทศลาวนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานตอนบน มีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อาจจะรวมถึงจังหวัดเลย อุดรเป็นบางพื้นที่ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี อาจจะ มีส่วนอยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้นก็ค่อนข้างหนักครับ อยู่ในช่วงภาคกลางนะครับ ภาคกลางไล่ตั้งแต่ภาคกลางจนถึงภาคใต้ครับผม โดยเฉพาะแขวงบริคำไซ แขวงคำม่วน แขวงสวรรณเขตครับ ที่มีการตรวจพบว่ามีกลุ่ม เมฆฝนหนาแน่นและอาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศ ของกลุ่มเมฆฝนโดยอาศัยกลุ่มเมฆฝน windy.com ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนวันนี้ มีการตรวจพบว่ากลุ่มเมฆฝนได้เบาบางลงมากครับผมสำหรับประเทศไทย ทางภาคเหนือก็อยู่ในลักษณะภาคเหนือตอนบนค่อนข้างเบาบางครับผมที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย จังหวัดน่าน พะเยา ก็ค่อนข้างเบาบางครับ ส่วนทางภาคอีสานของประเทศไทย ก็มีหนาแน่นอยู่บ้างทางภาคอีสานตอนบนครับผม หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานีครับ แต่ก็ไม่เยอะ มากเหมือนกับทางสปป.ลาวครับ ซึ่งสปป.ลาว มีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่น ไล่ขึ้นมาตั้งแต่ แขวง สวรรณเขต คำม่วน บริคำไซ นครหลวงเวียงจันทร์ แล้วก็ ออกไปทางลาวเหนือครับ ซึ่งทางลาวเหนือนั้นก็เคลื่อนเข้าตัว กลุ่มเมฆฝนได้เคลื่อนตัวไปสู่ทางเวียดนามแล้วครับผม โดยสรุปแล้ว จากการวิเคราะห์ของโมเดล ฝนของ windy.com จะพบว่า กลุ่มเมฆฝนเริ่ม ปกคลุม ประเทศไทยมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับ จนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาครับผมในช่วงเวลาดังกล่าว ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้ง ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลาง ตลอดทั้งภาคตะวันออก และตลอดถึงสปป.ลาวด้วยนะครับผมขอให้ระมัดระวังในเรื่องการสัญจรไปมาอาจจะมีฝนฟ้าคะนอง ทำให้เกิด อันตรายในการสัญจรด้วยนะครับ ตลอดทั้งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่ครับผม มาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ 24 ชั่วโมงข้างหน้าพบว่า ร่องมรสุม พาดผ่านทางภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออก โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในด้านตะวันออกของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ราบลุ่ม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอน บนมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือ ในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ไว้ด้วยนะครับ สำหรับพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ห่าง ประมาณ 300 กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน โดยมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรง ขึ้นเป็นพายุโซนร้อน คาดการณ์ว่าจะผ่านเกาะไหหลำและเคลื่อนขึ้นฝั่ง บริเวณทะเลจีนใต้ บริเวณทะเลจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 21 ถึง 23 กรกฎาคมนี้นะครับ โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ขอให้ผู้ที่จะเดินทาง ไป บริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาวะอากาศ ก่อนเดินทางในช่วงวันดังกล่าวด้วยนะครับ กลับเข้ามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับผมภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากเพชรบูรณ์ พิษณุโลกครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 31-34 องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ภาคเหนือตอนบนได้คาดการณ์ว่ามีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะครับและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายพะเยาและจังหวัดน่าน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 31-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-25 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศทางภาคเหนือตอนล่างวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนัก บางแห่งบริเวณจังหวัดตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในระหว่าง 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 25-26 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จากการวิเคราะห์โมเดลฝนคาดการณ์ว่า จะมีกลุ่มเมฆฝนและอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา วันนี้นะครับโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์ น่านพะเยาเชียงราย กลับเข้ามาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำวันที่ 21 กรกฎาคม กันบ้างครับผมโดยรวมแล้วมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานี สกลนครนครพนมขอนแก่น กาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานีครับผม อาจจะรวมไปถึงจังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในประมาณ 30-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ว่า ทางภาคอีสานตอนบนมีฝนตกหนักมากอยู่ที่อำเภอ ศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ คือวัดได้ประมาณ 80 มิลลิเมตร จากดูจากแผนที่ฝน ของทางอีสานตอนบน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาพบว่า ฝนตกหนักที่จังหวัดนครพนม ก็มีฝนตกหนักเหมือนกันครับที่บึงกาฬก็ตกหนักครับ ส่วนจังหวัดอุดรธานีสกลนครก็มีฝนตก ตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับผม ดูการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้างครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง พบว่ามีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่มีลม ตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 29-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง 24-26 องศาเซลเซียส ในบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับ สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับผม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันได้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทางอีสานล่าง โดยเฉพาะอุบลราชธานี อำนาจเจริญ โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานีครับผม ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันนี้ของทางภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับสำหรับทางภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณที่มี ฝนตกหนัก หรือฝนฟ้าคะนองอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และ สมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ เที่ยงวันถึง 15 นาฬิกาวันนี้ ลพบุรี สระบุรี และอยุธยา อาจจะมีฝนตกหนักครับผม ซึ่งจากการคาดการณ์ของโมเดลฝน จะมีกลุ่มฝนหนาแน่นครับ ซึ่งจากการวิเคราะห์กลุ่มโมเดลฝน พบว่าในเวลาดังกล่าว พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี อาจจะมีฝนตกหนักครับผม การพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 28-32 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ สำหรับภาคตะวันออก จากสภาพอากาศเมื่อตั้งแต่ เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ ภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดอาจจะมีฝน ตกสะสม และน้ำสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวัง อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ในบางพื้นที่ของจังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราดด้วยครับผม โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรี มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 21 กรกฎาคม ทางภาคใต้กันบ้างครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 32-36 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าประมาทครับผม ข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ครับผม อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ระหว่าง 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 32-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรือเล็กครับผม ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง ประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากการตรวจสภาพ จากโมเดลฝนพบว่า กลุ่มเมฆฝนจะเริ่มหนาแน่น และก่อตัวหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลา 12 นาฬิกาวันนี้จนถึงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของวันนี้นะครับ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ใน บางพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร ไปมาด้วยนะครับ อาจจะมีน้ำท่วมขังหรือน้ำ ท่วมรอการระบายครับผม กล่าวโดยสรุปแล้วประเทศไทยวันนี้ สภาพอากาศโดยทั่วไปก็ยังมีเมฆปกคลุม ค่อนข้างตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนาแน่น เกือบทั่วทุกภูมิภาคนะครับผม แต่ก็จะหนาแน่นมากในช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ตั้งของภาคตะวันออก ภาคกลาง 2 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือครับผม ตลอดทั้งสปป.ลาวด้วยนะครับ ขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยครับผม ส่วนพายุดีเพรสชันที่ว่าจะก่อตัวขึ้นนั้น ก็เคลื่อนตัวไปช้าๆทางเกาะไหหลำนะครับ ประจำวันนี้วันที่ 21 กรกฎาคมตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ แบบย่อๆคือว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะครับ โดยเฉพาะจังหวัด บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานีครับผม สำหรับภาคกลางวันนี้ สำหรับภาคกลางและกรุงเทพมหานคร วันนี้มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ ส่วนทางภาคตะวันออก วันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับ อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม โดยเฉพาะในช่วงระหว่าง 12 นาฬิกาวันนี้จนถึง 15 นาฬิกา วันนี้ครับผม ภาคใต้วันนี้มีฝนฟ้าคะนองค่อนข้างน้อยครับผมคือประมาณ 40% ของพื้นที่เท่านั้นนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงาน ตลอดทั้งเสนอแนะแนวความคิดในการแก้ไขปรับปรุง การรายงานอากาศนะครับตลอดทั้งการหาข้อมูลมาประกอบ สำหรับการรายงานสภาพพยากรณ์อากาศ ของลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์นะครับ ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมา มีความแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บ ก็ขอให้มลายหายสูญกันทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับผม